โอ้โห ดักปูดำในฟาร์มปูของตัวเอง และนี่ก็คือภารกิจที่ผมจะต้องปฏิบัติในวันนี้ครับทุกคน ภารกิจดักปูดำในฟาร์มของตัวเองนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์หลักๆที่ต้องใช้ในภารกิจนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะไปดักปูดำนะครับ โดยใช้ไซพับของเรานี่แหละที่เตรียมไว้จมลงไปในกระชังที่ผมเลี้ยงหรือว่าขุนปูไข่ไว้นะครับ และวัตถุประสงค์ของภารกิจนี้ก็คือ เพื่อที่จะได้ตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับ ที่ตอบกันเข้ามาในคลิปที่แล้ว และจุดประสงค์หลักๆเลยนะครับ ก็คือผมต้องการที่จะรู้ว่าปูในกระชังที่ผมขุนอยู่ในเวลานี้เนี่ยมันมีปูที่ไข่เต็มบ้างแล้วหรือยัง หรือว่าปูที่ขุนอยู่ในกระชังตอนนี้เนี่ยมันสร้างไข่ไปถึงขั้นไหนแล้วมาครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ โอเคมาทุกคนและนี่ก็คือกระชังปูที่เราจะใช้ในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยครับ โดยการใช้ไซพับจมลงไปในกระชังลูกนี้ แล้วมาดูครับว่าปูจะเข้าไซพับเรากี่ตัว แล้วเราจะได้คำตอบของคลิปที่แล้ว มาครับ มารอลุ้นไปด้วยกันลุย มาจมลงไปเลยนะทุกคน พร้อม ไปเลย เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวไว้สัก 10-15 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมายก แล้วเรามาดูคำตอบกันครับว่าปูจะเข้าใส่พับเรากี่ตัว และทีนี้ผมก็จะได้รู้ครับว่าปูไข่ที่เราขุนในนี้เนี่ยมันมีปูที่ไข่แน่นแล้วบ้างหรือยังนะครับ และมันสร้างไข่ถึงขั้นไหนแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก่อนจะไปลุ้นเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ตอนนี้เนี่ยปูมีอยู่เต็มในกระชังเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ขึ้นมาอยู่ขอบๆแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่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 เห็นไหมครับโอ้ บอกเลยนะครับว่าในนี้เนี่ยมีปูอยู่เยอะมากนะครับ และนี่ดูครับทุกคนเห็นไหมขึ้นมาตามขอบเนี่ย นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับโอ้ น่าลุ้นมากครับทุกคนโอเค เราจมเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวมารอดูนะครับอีก15 นาทีมาดูครับว่าปูจะเข้าใส่เรากี่ตัวไปครับ ขอไปพักที่ร่มก่อน โอเค ได้เวลาแล้วมาดูครับว่าจะได้สัก10 ตัวไหมนะเดี๋ยวมาเริ่มยกกันเลยครับ มาดูนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวมา อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคน ที่มาของคำว่าเต็มไซ เฮ้ยเข้าไป โอ้ รอดูครับทุกคน นี่ครับทุกคน เต็มเต็มครับผมนี่ โอ้ สุดยอดไปดูดีกว่าครับว่ามันเข้ากี่ตัวไปนับกันครับ โอเคทุกคนและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการปฏิบัติภารกิจแล้วนะครับมาดูกันดีกว่าครับว่าปูดำที่เขาใส่ทั้งหมดของเราวันนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ตัวมานับกันเลยครับนี่นะครับคือปูที่เขาใส่เราทั้งหมดเมื่อกี้ นี่ครับ เต็มไส้เน้นๆครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามานับดูดีกว่าครับว่าปูดำทั้งหมดที่เข้าใส่ของเรามีกี่ตัวมานับกันเลยครับ อ่ะโอเคมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 16 16อ่ะ16แล้วนะครับ17 18โอเคทุกคนปูดำที่เข้าไซของเราทั้งหมดมีทั้งหมด19ตัวครับผมโอ้โหสุดยอดโอเคเรียบร้อยครับผมนี่คือภารกิจของผมนะครับดักปูดำในฟาร์มปูของตัวเองและผมก็ได้ปูมาทั้งหมด19ตัวครับผมมีใครตอบถูกบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับแสดงตัวหน่อยครับมีใครตอบถูกบ้าง โอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเอาปูที่ได้มาทั้งหมดไปคัดดูนะครับว่ามีปูที่ไข่แน่นบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์หลักๆในการปฏิบัติภารกิจนี้ก็คือผมต้องการที่จะรู้นะครับว่าปูที่ผมขุนในกระชังเนี่ยมันมีการสร้างไข่ไปถึงขั้นไหนแล้ว และผมก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่าในกระชังนั้นน่ะที่ผมขุนมีปูไข่แน่นบ้างแล้วหรือยังนะครับโอเคและตอนนี้ก็จบภารกิจแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมค่อยไปคัดเองนะครับขอบคุณที่ลุ้นจนจบภารกิจแล้วเจอกันใหม่ภารกิจต่อไปครับผมไปแล้ว นี่ครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ